เราเราตั้งใจว่า เอาออกมาแล้วก็ไม่อยากให้แม่เสียดอก
อืมอืม
ไม่อยากให้แม่เดินขายของหาตังค์มาเสียตรงนี้อีกแล้ว มันมันเหนื่อยแม่ก็ขาหักอะไรเงี้ย
อืม แม่ก็ขา
ขาหักขาใส่เหล็ก
แม่ขาใส่เหล็กเดิน เดินตั้งแต่ตีขายของ
ตื่นตื่นตีสองแล้วก็ตื่นตื่นมาตั้ง
ตื่นตีสองทำของ แล้วก็
เกินห้าขวบ
ขายของยันเย็น โอ้โหแม่นี่ทรหดมากนะ ครับน้องสาวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจจะพูดดังหน่อยนะ
ได้ค่ะ
มาจากจังหวัดอะไร
จังหวัดสงขลาค่ะ
มาจากสงขลา
ค่ะ
โอ้มาไกลมากพี่บอกได้เลยมามาไกลมากสงขลาอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นใบรับจำนำเนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
โอ้โหนี่ นี่ใบรับจำนำนะ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้หนูฝากที่โรงจำนำไว้เหรอ
อ่าใช่ค่ะ เป็นคุณแม่ค่ะ
คุณแม่ฝากไว้
ใช่
ฝากไว้กี่วันกี่เดือนกี่ปี
อ่า น่าจะสามปีสามปีได้
สามปีเลย
ใช่ น่าจะดอกก็น่าจะเกิน
ดอกน่าจะเกินเกินยอดแล้วเหรอ
เกินแล้ว ใช่ค่ะ เพราะว่าไม่ได้รู้ตั้งแต่แรกอะค่ะ
อืม
ว่า อยู่ที่โรงรับจำนำรับจำนำใช่ค่ะใช่
หนูไม่รู้ว่าทรัพย์สินนี้อยู่ที่โรงจำนำแล้วแล้วหนูรู้ได้ไง
ก็รู้เมื่อปีที่แล้วมันมีปัญหา อะไรมามามาเยอะเยอะเยอะก็เลยสงสัยว่าแม่เอาตังค์หรือว่าหาตังค์ไปไหน ยืมอะค่ะ อะไรแบบเนี้ย บ่อย
อืม
ก็เลยได้ก็เลยเห็นเห็นบิล เห็นใบตั๋วจำนำอะค่ะ อยู่ในกระเป๋าเต็มหมดเลย
อืม เหนื่อยเลยนะอย่างนี้นะ แล้วหนูอ่ะ อ่ะไม่เป็นไรคุณแม่เขาก็อาจจะมีภาระเนาะ
ค่ะ
ที่ที่จะต้องเจียดใช้นะครับน้องเรานะ
ใช่ค่ะน้องสาวค่ะ
น้องสาวแท้ๆเลย
ใช่
อันนี้ร่วมร่วมกันไถ่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวมันตรงนี้ตรงนี้
ใช่ค่ะ ก็คนนี้ก็เขาเขาเขาจะทำงานอะเขาจะทำขายของแล้วหนูก็
อาจจะพูดดังนิดนึงนะครับ
ขายเหมือนเขาอะจะเป็นคนทำแล้วหนูอะจะเป็นคนขายเก็บเงินเก็บอะไรแบบเนี้ยค่ะ ส่วนคนนี้ใช่ค่ะ
เรามีอาชีพขายของ อืม
ขายไก่ย่างหมูย่าง แล้วก็มีส่วนนี้ก็คือ ถ้าเกิดว่าขายแถวบ้านก็คือจะไม่ได้อะไรเลย เหมือนเขาเอาไปทั้งชิ้นเนี่ยค่ะ เหมือนสมมติเขาเอาไปทั้งชิ้นเนี่ยเขาก็ ไม่แกะไม่อะไรให้เรา
อ๋อก็คือขายเหมา
เลยใช่ขายเหมาไปเลย
ขายเหมาไปเลย
ใช่ก็คือหนูเห็นแม่คือไม่ไหวแล้ว เพราะว่าหนูก็หมดไปเหมือนกัน
อ๋อก็คือเราช่วยช่วยคุณแม่มาตลอด
ใช่ใช่ช่วยจนหมด ใช่ค่ะ ก็เลยไม่ไหวแล้ว
อ่าฮะ
ก็เลยหาเก็บเอา
อือฮึ
แล้วก็ยืมด้วยค่ะ
ก็ก็คือยืมเงินยืมเงินเขาเขาเขามาไถ่ด้วยเราส่วนหนึ่งเราเก็บด้วยที่ไถ่ไถ่ให้คุณแม่
ยืมด้วยค่ะ ใช่ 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 เพราะว่าในส่วนของปัญหาเยอะอยู่แล้วค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
อ่ะอันเนี้ย
มันก็เลยไม่ไหวก็เลยไม่อยากให้แม่เดิน
อันนี้พี่เข้า
แม่ก็เดินขายของอะเดินขายเอ่อถั่วต้มอะไรแบบนี้ค่ะ คือ
อือฮึ
ไม่อยากให้แบบให้แม่ต้องแบบนี้อีกแล้ว คือมันแบบเดินเดินตื่นตั้งแต่ตีสองอะค่ะ
แม่ทำงานเดินตั้งแต่ตีสอง
ใช่ ตีสองจนถึงค่ำความตั้งใจของเราอะเราเราตั้งใจว่า
อืม
เอาออกมาแล้วก็ไม่อยากให้แม่เสียดอก
อืมอืม
ไม่อยากให้แม่เดินขายของหาตังค์มาเสียตรงนี้อีกแล้ว มันมันเหนื่อย
อืม
แม่ก็ขาหักอะไรเงี้ย
แม่ก็ขา
ขาหักขาใส่เหล็ก
แม่ขาใส่เหล็กเดิน เดินตั้งแต่ตีขายของ
ตื่นตื่นตีสองแล้วก็ตื่นตื่นมาตั้ง
ตื่นตีสองทำของ แล้วก็
เกินห้าขวบ
ขายของยันเย็น โอ้โหแม่นี่ทรหดมากนะ
เหล็ก
ใส่
เออ
เนี่ยค่ะ
อ่ะเดี๋ยว อ๋อคุณแม่นี่นี่นี่ฝนตกก็เดิน
ฝนตก ฝนตกก็เดิน
นี่นี่เดินอย่างนี้เลยครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนครับ ก็คือ อ๋อคุณแม่เดินอย่างนี้เลยเดินขายของอย่างนี้เจ็บขาด้วย
ค่ะวันก่อนก็น้ำร้อนลวกขาที่ใส่เหล็กอ่ะ ใช่
นี่เราอุตส่าห์เก็บเงินถ่ายถอนออกมาเนี่ยนะครับวันนี้ เรามาดูกันว่าที่ถ่ายมานะครับแล้วก็ที่เดินทางมาจากสงขลาเนี่ยมันแบบอือหือแล้วหนูนั่งรถอะไรมา
สงขลา เอ่อตอนแรกจองรถรถไฟก็เลยเต็มพอเต็มก็เลยให้น้าจองเครื่องให้ค่ะที่ถูกที่สุดแล้วก็ไปลงดอนเมืองแล้วก็พักดอนเมืองอยู่แล้วก็ตีรถ
อืม
รถตู้มานี่
อ๋อตีรถตู้มานี่เอา
ก็ตอนแรกว่าจะมาคนเดียวแต่ว่าน้องเขาอยากมาด้วยก็คือได้พักตอนแรกตั้งตั้งใจว่าจะมาคนเดียวเพราะว่าให้น้องขายของไม่อยาก
มาคนเดียว อืม
คือมันก็จะเสียรายได้ไปถ้าเกิดว่าเราหยุดอะค่ะ
อ่าอ่าโอเคโอเค
แต่เห็นดูเขา จะเป็นเซตนี้ค่ะที่ยังมีอยู่
โอเคโอเค อ่าที่ยังมีอยู่เนาะอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเราเราดูดูเซตนี้ก่อนมันอาจจะพลิกพลิกเกมให้เราได้อ่ามีต้นทุนเพิ่มแล้วก็ไปต่อได้อีกทางหนึ่งก็ได้เนาะลองดูนะเดี๋ยวพี่จะนำไปเอ็กซเรย์ทั้งหมดนะครับแล้วก็ไปเรียนรู้ด้วยกันนะครับแล้วก็กลับมาดูว่าเอ็กซเรย์แล้วเป็นยังไงนะนะครับตอนนี้นะครับน้องสาวเรามาอยู่จุดเอ็กซเรย์นะครับเดี๋ยวพี่จะเอ็กซเรย์ให้ทั้งหมดแล้วกลับไปประเมินแต่ว่าเดี๋ยวเราให้เรากรอกประวัติก่อนนะนะครับ
ใช่ มี
จากที่เราเอ็กซเรย์มามีหลากหลายเปอร์เซ็นต์มากๆนะครับเดี๋ยวพี่จะแยกโซนนะครับพี่บอกให้ก่อนเลยนะครับว่าที่ต้นทุนเรามีอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทมาวัดกันนะวันนี้เราจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวจะแยก น้องคิดว่าได้เท่าไหร่น้องสาว คาดหวังที่ ขึ้นเครื่องมาจากสงขลาเนี่ยมาหาพี่เนี่ยคาดหวังว่า หกหมื่นห้าพัน จากที่เราได้ได้ยอดเนี่ยจำนำเนี่ยมาหาพี่จะได้เท่าไหร่ อะไรนะครับ
เป็นเป็น
แสนนิดนิด
แต่นิดนึง
แสนนิดนิดนิดเท่าไหร่
เป็น เป็นสอง
แสนสองแสนสามอ่าพี่สาวล่ะ
อืม ได้สักแสนแสนอัพค่ะ
แสนแสนเอาก็คือเอาง่ายๆก็คืออยากให้ได้แสนขึ้นไปถึงจะแบบโอเคหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ก็ค่าเดินทางก็หมื่นหนึ่งแล้ว
ค่าเดินทางหนึ่งหมื่นเลยเหรอ
ใช่อ่ะ
โอ้โห นะครับ
ยังยังไม่ได้ทานอะไร
ยังไม่ได้กินอะไรด้วยอ่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่มีเครื่องดื่มให้พี่มีเครื่องดื่มให้
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่าแป๊บหนึ่งนะ อ่ะอารมณ์เป็นไงบ้างตอนนี้
ใจชื้นชื้น
ใจชื้นขึ้นมาได้กินขนมแล้วขนมอร่อยไหมเมื่อกี้
อร่อยค่ะขอบคุณ
อร่อยว่าแล้วไงแต่พี่ไม่มีขายนะลูกค้าเอามาฝาก <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่แยกโซนให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปหลอมกันเนาะ นะครับ เริ่มครับ น้ำหนักทองก้อนนี้นะครับอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์ห้า กรัมก่อนหลอมนะครับ อ่าอันนี้ แปดสิบจุดหนึ่งแปด กรัมนะครับเดี๋ยวทั้งหมดนะครับจะถูกหลอมน้องไปดูที่จุดหลอมด้วยกันเนาะ จะดูด้านนอกก็ได้จะดูด้านในก็ได้นะครับเชิญครับไปได้เลยครับ น้องสาวเป็นไงกันบ้าง ฮะ
ตื่นเต้นค่ะ
พี่กับน้องนี่ตื่นเต้นน่าดูเลยนะครับสู้ๆนะสู้ๆนะดูไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
อ่ามาแล้ว มาแล้วนะ
ขอให้ถึง
เปอร์เซ็นต์ดีมากเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ดีมากนะครับ
ขอให้ถึง
เดี๋ยวรีบเร่งให้เลยเพราะว่าเราจะกลับเดี๋ยวพี่หาเอ่อมีรถไหมตอนนี้
ไม่
ไม่มีเดี๋ยวพี่ให้ให้รถไปส่งที่ให้รถไปส่งที่ท่ารถตู้เลยนะเดี๋ยวให้คนไปส่งที่ท่ารถตู้เอาอย่างนี้นะครับผมเร่งให้เลยนะครับ
ไม่รู้เรื่องเลยค่ะว่า
อ่ะอันนี้นะครับ เจ็ดสิบแปดจุดสามศูนย์ นะครับอันนี้คราบสกปรกก็ออกหายไปนะเล็กน้อยนะ ส่วนอันนี้นะครับ เก้าจุด อ่า เก้าจุดห้า เท่าเดิมอันนี้เท่าเดิม นะครับ เดี๋ยวพี่จะบอกวิธีการคิดทุกอย่างนะครับ พร้อมแล้วนะครับคิดเงินแล้วตื่นเต้นมาจากสงขลาอยากจะช่วยคุณแม่นะครับพี่จะบอกว่าเราเป็นเด็กกตัญญูมากๆพี่เชื่อว่าความเจริญจะ เกิดขึ้นกับพวกหนูนะนะครับแล้ววันนี้ พี่ก็รู้สึกดีนะที่ได้ ร่วมช่วยเรานะครับทุกอย่างพี่คืนให้หมดแล้วนะ
ค่ะ
นะครับออกมาแล้วครับผลที่น้องมานะครับเดินทางมาจากสงขลานะครับ
เกินมา ขอบคุณ
นะครับสองแสนสามหมื่นสองแสนสามหมื่น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหกบาท
ผิดไปครึ่งหนึ่ง
ต้นทุนหกหมื่นห้าพันนะครับ อันนี้อยู่ที่ของของหนูนะไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ที่พี่นะครับพี่ก็พยายามแยกแล้วก็ช่วยช่วยหนูทุกอย่างนะครับที่ที่มา เป็นพี่น้องที่รักกันมากๆน่ารักที่สุดเลยนะครับรักษากันไว้ให้ดีนะครับเราไม่มีอะไรที่บังเอิญที่จะไม่ได้เจอกันเนาะ นี่ พี่พี่ขอบคุณมากนะครับน้องทั้งสองท่านนะครับพี่ก็จะมีภารกิจไปมอบบ้านนะครับ ก่อนที่พี่จะไปพี่เจอพี่แล้วก็ทีมงานที่ร้านนะโมมาจากสงขลารู้สึกยังไงถามน้องก่อน หนูรู้สึกยังไงลูก
ดีดีใจ
ดีใจมากเลย
ค่ะ
นะครับในพี่คนโตนี่แบกภาระอะไรไว้เยอะเนาะ
เขาเขาหนัก
เขาหนักนะ
น้อยทำแบบทำอย่างเดียวแล้วก็เขาจะเป็นคนขายรับภาระทุกอย่าง
อ๋อคือเราทำแต่นี่จะจะรับทุกอย่าง
ใช่ ทำ ใช่ ค่ะ
อืมแล้วก็เก่งมากนะครับ
ค่าใช้จ่ายเขารับหมด ทั้งทั้งบ้านเลย
อืมยังไงผมก็บอกไว้ก่อนนะครับพ่อแม่คือคุณูปการของเรานะครับท่านไม่ได้อยากที่จะลำบากแต่เมื่อมันเกิดความลำบากลูกที่กตัญญูเท่านั้นที่จะช่วยแม่ได้ นะครับยังไงก็ พี่ก็หวังว่าน้องทั้งสองคนนะครับจะมีความรู้สึกดีๆแล้วก็กลับไปสู้นะครับด้วยพลังอันใหม่เนาะอะไรที่มันเกิดขึ้นให้มันผ่านไปเนาะอยู่กับปัจจุบันให้มากนะครับ บ๊ายบายครับอ่ะเดี๋ยวลืมลืมถามพี่สาวเลยนะครับเป็นไงบ้างมาหาพี่
ดีใจค่ะแล้วก็ไม่ผิดหวัง
ดีใจ ไม่ผิดหวัง
แล้วก็คิดไม่ผิดที่มา
ครับผมก็ดีใจนะนะครับสู้ๆครับอ่ะจับมือจับมือหน่อยจับมือหน่อยสงขลาเลย
ขอบคุณ
บ๊ายบายครับ อ่ะเดี๋ยว <laughs> อ่ะเดี๋ยวน้องรับเงินนะครับ มาถ่ายรูปด้วยกันก่อน
เดี๋ยวถ่ายให้นะ
ครับ